มันเริ่มจากนี้ครับ มันมีร้านน้ำท่อม มันมีร้านกัญชา ร้านน้ำท่อม อ่า การเข้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกยาเสพติดจะไประดับแบบเริ่มจากแอบสูบบุหรี่ ต่อเหล้าต่อเบียร์ต่อไวน์นะครับหลังจากนั้นก็จะไปหนักเลยนะครับ แล้วเลิกยากเข้าสู่วงจร นะครับเป็นผู้บำบัดออกมาทนบ่ไหว กลับเข้าไปใหม่วนมาวนมา แล้วตรงนี้ครับ ผมเลยอยากให้เกิดกระบวนการนะครับ การสร้างคอนเทนต์สร้างสื่อผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดค่านิยมใหม่ครับ ค่านิยมแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ย วัยรุ่นนะครับ ถ้าอู้เกี่ยวกับเรื่องยาบ้า วัยรุ่นอาจจะบอกว่ามันเอาแล้วมันเชย มันแบบทันสมัยนะครับ แต่มันดันมียาเสพติดชนิดใหม่ๆ ที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าไปติดได้ง่าย ผมอยากสร้างค่านิยมนะครับ ค่านิยมในนี้ผมขอยกตัวอย่างเรื่องเก่าก่อน เมื่อ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วครับ ผม ทำโครงการกีฬา เยาวชนชาวเขาสัมพันธ์ต้านยาเสพติดต้อนรับปี สองพัน ปีนี้มันปีอย่างนะครับ สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นผมทำโครงการขอถ้วยขอเงินรางวัลจัดอย่างครับวอลเลย์บอลแล้วก็ฟุตบอล ก็กำนันเสมอพิสมัยครับอำเภอสบเมยตำบลสบเมยบอกเลย ไม่ได้ผล เดี๋ยวมันไปกินยาบ้าแล้วมันก็มาเตะฟุตบอล เออนะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พอผ่านมาผ่านมาผมก็ได้มาเป็นเยาวชนอาสา บี ดี แอล พ่องนะครับ แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยวิทยากรของตังภาคจังเสือกพ่อง จนตอนนี้ผมมองว่าอันเราต้องปรับปรุงการสร้างค่านิยมใหม่ละ ในหมู่ลูกหลานตานเต้าของเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งยาเสพติดมันประเทศคนรุ่นใหม่ต้องใส่ใจการดูแลสุขภาพนะครับ สอง นะครับผม อาจจะทำเป็นลักษณะของละครสั้นคุณธรรม ที่ฉายใน TikTok ที่เราชอบเฮ้ยน่าสนใจว่าตอนสุดท้ายใครคือท่านประธานบริษัท อันนั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือ ทำให้เยาวชน รุ่นใหม่ๆ รู้สึกว่ามัน มันเริ่มที่จะใกล้ตัวแล้วก็ต้องวิตกกังวล และอีกเรื่องนึงครับผม ต่อไปประมาณ วันที่ห้าธันวานะครับเราก็ยังมีวันพ่อนะครับ เราสามารถมาปรับปรุงค่านิยมเก่าได้ ผมเคยทำโครงการนะครับ โครงการปฏิญาณตนเพื่อลดเลิกเหล้าบุหรี่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นะครับล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าครับผมครองราชย์ครบหกสิบปี ตอนนั้นผมเอาคนไปเขียนใบปฏิญาณตนนะครับ ทำความดีครับเพื่อถวายในหลวงครองราชย์ครบหกสิบปี ตอนนั้นถ้าสังเกตดูนะครับ มันเป็นลักษณะเป็นกระแสกระแสเชิงบวกครับค่านิยมเชิงบวกโรงเรียนทำหน่วยงานทำรัฐทำนะครับผมเอกชนก็ทำจวนกันมาหมดเลยพอมันเกิด กระแสครับ impact หรือว่าค่านิยมเชิงบวก มันเลยทำให้งานเนี่ยครับ ชุมชนยั่งยืนจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นเป็นตัวสร้างแรงกระเพื่อม สร้างผลกระทบในเชิงบวก กระทบไปถึงภาคกลาง กระทบไปถึงภาคตะวันออก ภาคอีสาน ภาคตะวันตกและภาคใต้ เนี่ยแหละที่ผมอยาก ที่ใส่ชุดวันนี้แล้วมาพูดวันนี้นะครับ คือผมอยากสร้างเลยนะครับ สร้างค่านิยมใหม่ผ่านสื่อผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ที่เขาจะช่วยกันครับ เขาอย่ารอให้ไอ้ตำรวจมันทำเขาอย่ารอให้ฝ่ายปกครองมันทำเขาทุกคนมีโทรศัพท์มือถือช่วยกันทำครับ